โอ้โห วันนี้คนนี่ เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่าวันนี้ครับเราอยู่ในอีเวนต์ของการได้ลองขี่รถของ CUBHOUSE นะครับ ด้านหลังของผมคือ Honda Monkey หนึ่งสองห้า แล้วก็ไม่ได้มีแค่คันเดียวแต่มี ซี ที หนึ่งสองห้า แล้วก็ ซี หนึ่งสองห้า ด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า เราเนี่ยเป็นเจ้าของรถคันนี้อยู่ด้วยนี่ Honda Monkey แต่ของผมเป็นสี่เกียร์นะ ตัวสี่เกียร์ผมสวยกว่าเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ก็จะแตกต่างกันที่สีของถังสีของเบาะนะครับ เรื่องของเกียร์ที่คันนี้จะเป็นเกียร์ห้า สปีดแล้ว วันนี้จะพามาชมกันทั้ง Monkey C แล้วก็ ซี ที หนึ่งสองห้า เลยนะครับ เพราะเรายังไม่เคยมีโอกาสได้รีวิวใน model year สองพันยี่สิบสาม จริงๆก็ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ไปชมรายละเอียดของตัวรถกันครับ คันดูเล็กไปเลยนะฮะ เจอเลนส์วายเข้าไป แต่ละคันเนี่ย แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน คันนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับ ดูยังไง ดูที่โช้คเป็นหลักว่าเป็นสีอะไร เพราะว่าสีถังกับสีเบาะเนี่ยใกล้เคียงกันหมดนะครับ คันเก่าของผมจะเป็นสีแดงนะ ตอนนี้มันเหลือแค่สามสี เมื่อก่อนสีเยอะมาก แดงเหลืองน้ำเงินดำ คันนี้เป็นสีดำนะครับ ดูที่โช้คนี่ โช้คหน้าแบบหัวกลับสีดำ นี่มีบังโช้คมาให้นะครับ ปั๊มเบรกด้านหน้าคาลิปเปอร์นิชชินสองลูกสูบ มีตัวกันสายเบรกให้ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการแหละ ไฟหน้าจะเป็นโคมที่เป็นโครเมียมไฟ แอล อี ดี มี Monkey เนี่ยแหละมั้งที่ได้โคมที่เป็นโครเมียม เอ๊ะ น่าจะมี ซี หนึ่งสองห้า อีกคันนะครับ บังโคลนเป็นโครเมียมแบบนี้ ทำไมมันถึงแพง เก้าหมื่น เกือบแสน เพราะว่าอะไหล่พวกนี้แหละครับ อะไหล่ที่เป็นอะไหล่ดูเท่ของเขาเนี่ยมันทำให้รถแพงกว่ารถอย่าง Honda Grom หรือว่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ที่ใช้เครื่องยนต์แล้วก็ใช้เกียร์แบบเดียวกัน ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี เนี่ยคือ แอล อี ดี หมดเลย ไม่มีตรงไหนที่เป็นไฟหรี่ หรือที่เป็นไฟสีเหลืองสี warm light เลยนะครับ ล้อมกรอบด้วยโครเมียม แผงคอจับบนล่างนี่กระจกขนาดเล็กของเขาก็จะเป็นโครเมียมด้วย ซึ่งกระจกของเขาอ่ะมีไว้สำหรับการตำรวจจริงๆ มันเล็กมาก เวลาขี่จริงก็จะมองไม่ค่อยเห็นประกับแฮนด์ต่างๆ จะมีลักษณะที่เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประกับที่ใช้ในรถ Honda Big Bike นะ ประกับแบบเนี้ยเมื่อก่อนจะใช้เฉพาะในรถ Honda Big Bike ด้านขวาเป็นเบรกนะครับ ด้านซ้ายเป็นคลัตช์ เรือนไมล์ เหมือนเดิมเลย เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลบอกความเร็วนะครับ ล้อมกรอบด้วยโครเมียม สามารถรีเซ็ต trip A trip B ได้ กุญแจ เป็นเบ้าธรรมดาแบบนี้ แฮนด์ครับจะเป็นแฮนด์แบบยกขึ้นมา เป็นโครเมียม ยกสูงขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะ แต่สำหรับผมเนี่ยที่ขี่มาหลายๆปีเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทรงแบบนี้แหละ เท่แล้วก้มหน่อยๆ อ้อนดี ถังน้ำมันคันนี้จะเป็นสีเทานะครับ ลวดลายเป็นสีขาวตัดด้วยเส้นสีเทาแบบนี้ โลโก้ Honda ในแบบคลาสสิก ตรงนี้สามารถหาชุดแต่งของแต่งอะไรมาติดมาเปลี่ยนให้มันสวยขึ้นกว่านี้ได้นะ ไม่มีนะครับ การ์ดที่กันใต้ท้องเครื่องก็จริงๆผมว่าก็ไม่จำเป็นนะ แต่ถ้าใส่แล้วมันก็จะดูเต็มขึ้น มีอกไก่แต่งรู้สึกจะเป็นของคิทาโกะนะครับ มีอยู่เครื่องยนต์สูบเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี เกียร์เป็นเกียร์ ห้า สปีดแล้ว หุ้มยางนะครับ Monkey ตรงนี้ก็ เวลามีรุ่นพิเศษเนี่ยก็จะแต่งไม่กี่จุดหรอก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เบาะคันนี้เบาะเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนลวดลายเห็นไหม จะเป็นลวดลายที่ดูเท่ขึ้น ดูหรูหราขึ้น แต่ผมชอบเบาะแบบเก่ามากกว่า เป็นไงรถตัวเองดีที่สุด <laughs> จริงๆ ผมชอบตัวเก่ามากกว่านะ ไม่รู้คุณผู้ชมที่เล่น Honda Monkey หรือเคยเห็น Honda Monkey เนี่ยจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าตัวเก่าเนี่ยดีกว่า ตรงที่มันสวยกว่าสำหรับผม ท่อไอเสียเหมือนเดิมครับ โครเมียมชิ้นโครเมียมเยอะมาก บังท่อไอเสีย กันข้างเครื่อง พวกเนี้ยผมมาตั้งแต่ตอนซื้อ Monkey นะ อยากเอาไปเปลี่ยนเป็นชิ้นดำให้หมดเลย แต่ผมจะบอกว่าเบิกชิ้นดำอะแพงนะ แพงมากนะครับ สวิงอาร์ม ล้อหน้าล้อหลังเท่ากันนะครับ สิบสอง ดิสเบรกหน้าหลัง คาลิปเปอร์หน้า สอง ลูกสูบ คาลิปเปอร์หลังลูกสูบเดี่ยวเป็นของ Nissin บังโคลนนะครับ ก็จะเป็นโครเมียม ไฟ แอล อี ดี หมด มันถึงแพงไง เพราะว่า Honda เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดตั้งมากับตัวรถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Monkey ซี ที หรือว่า ซี หนึ่งสองห้า เนี่ย ที่มันพรีเมียมที่สุดนะครับ นี่รถเพิ่งผลิตเลย เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ใกล้ๆแล้ววันที่ ยี่สิบ กว่าๆกุมภาพันธ์นะครับ โช้คหลังก็จะเป็นโช้คหลังคู่ แต่ว่าปรับสปริง preload ไม่ได้ เรื่องหนึ่งถ้าคุณซื้อมาแล้วอยากขี่ Monkey ให้สนุกขึ้น ต้องเปลี่ยนโช้ค Öhlins ไปเลย วาย เอส เอส ก็ได้ วาย เอส เอส ก็หาเทียบเอานะครับ แล้วก็ทดสเตอร์หลัง สเตอร์หลังเนี่ยต้องทดเพิ่มอีกสักสองซี่ เพราะว่าตัวเก่าผมขี่นะ รอบมันเหลือ มีพี่ที่เอา Monkey ไปขี่แบบขึ้นเหนือล่องใต้มาแล้ว แกบอกว่าทดสักสองซี่ แล้ววิ่งทะลุร้อยยี่ได้เลย รอบมันเหลือแต่ว่าสเตอร์มันหมดนะครับ นี่คือ Honda Monkey หนึ่งสองห้า คันนี้เป็นสีดำ คันนี้จะเป็นสีแดง ต่างกันตรงไหน ถัง pattern สลับกันเห็นไหม เทากับขาว คันเมื่อกี้เทาขาว คันนี้ขาวเทา เบาะเป็นสีแดงแบบนี้ เฮ้ยเห็นแล้วนึกถึงอาจารย์แดงนะครับ สวิงอาร์มนะครับ ตัวสปริงของโช้คหลัง ตัวครอบเก็บของตรงนี้ แล้วก็โช้คเนี่ย เฟรมเนี่ยก็จะเป็นสีแดง ดูตรงนี้เป็นหลัก ดูที่โช้คกับดูที่เบาะเป็นหลัก ส่วนคันนี้จะเป็นสีเหลือง เมื่อก่อนสีเหลืองมันเป็นสีขายเลยนะ ของ Monkey อ่ะ แต่พอเป็นสีแบบนี้แล้วผมว่าไม่สวยว่ะ เนี่ยถังก็เหมือนกัน เบาะก็เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่าง แตกต่างกันที่เนี่ยครับ สปริง สวิงอาร์ม เฟรม จับไฟเลี้ยวด้านข้างแค่นั้นเอง เลยรู้สึกว่ามันไม่โดดเด่น สีสันไม่โดดเด่นเหมือนตอนรุ่นสี่เกียร์ นี่คือ Monkey หนึ่งสองห้า นะครับ ใครที่อยากซื้อก็จะบอกว่าซื้อเหอะ มันเท่จริงๆ แต่ถ้าคุณจะมีรถ Cub House แล้วอ่ะ จะแนะนำคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า มันมีคันเดียวไม่ได้ไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสองรุ่นที่เหลือครับ เฮ้ย และนี่ก็จะเป็น area ของ ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ คันนี้ผมอยากได้มากกว่า ซี หนึ่งสองห้า อีก เพราะว่ามันถังน้ำมันใหญ่กว่า แล้วทรงมันก็แบบลูกทุ่งดีนะครับ ทรงมันลูกทุ่งดี จะมี สาม สีด้วยกัน ในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์วน สี่ สปีด คันนี้เป็นเขียวที่เป็นแบบเขียว camo อ่ะ เขียวแบบเขียวทหารนะครับ แล้วก็จะมีสีแดงตรงนู้นกับสีเทา เดี๋ยวพาไปดู พาชมรอบคันคันสีเขียวกันก่อนดีกว่า ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี รถ Cub House ไฟหน้าเดียวสลับกรอบ ก็จะได้เป็นรถรุ่นใหม่ ตัวจับไฟหน้าก็จะดูแข็งแรงแบบนี้ นะครับโช้คหน้าเป็น telescopic ตัวบังโคลนอะไรต่างๆเนี่ยลักษณะการดีไซน์ของ ซี ที หนึ่งสองห้า เนี่ยเหมือนยกมาจาก Cub อะที่ญี่ปุ่นนะครับตัวนั้นจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ เป็นรถที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ในเรือกสวนไร่นาของเขากัน ผมเคยเห็นที่มอเตอร์โชว์ที่โตเกียวครั้งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้เป็นทรงที่แบบเหมาะสำหรับบ้านเรานะ Honda ถ้ามี ซี ที หนึ่งสองห้า ที่เป็นแบบ Cub หนึ่งร้อยสิบ อะไรเงี้ยน่าจะขายดีนะในต่างจังหวัด ตอนนี้คนต่างจังหวัดก็ใช้เวฟกันใช่ไหมแต่ทรงแบบเนี้ยมันแบบเหมาะสำหรับต่างจังหวัดบ้านเรามากเลยครับดิสเบรกด้านหน้า คันนี้จะมี เอ บี เอส ด้วย อันนี้คือส่วนที่ดีกว่ารุ่นตัวเก่านะครับ นอกจากได้เครื่องใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วเนี่ย ได้ เอ บี เอส คาลิเปอร์ด้านหน้าเป็น Nissin สอง ลูกสูบ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นกันแคลงเครื่อง เป็นเหล็กเป็นโลหะมาเลย แข็งแรงพร้อมลุยสำหรับวัยรุ่นภูทรอันมีจะกินทุกท่านโคตรสวยนะฮะโคตรสวยเครื่องสูบเดี่ยว Single Overhead Camshaft นะครับวายอันนี้หลุดซะแล้ว เพราะว่ารถมาโชว์นะไอ้พวกอย่างนี้แบตมันหลุดไม่เป็นไร รถมันมาโชว์นะครับ ชอบจริงๆโลโก้ Honda เก่า ชอบจริงๆคันนี้มันแบบมันเท่ มันไม่เหมือนใครนะครับ คันสตาร์ทเท้าก็ยังมี แต่ก็จะมีระบบ Electric Start นะครับ ที่เป็นสตาร์ทมือด้วยนะ ท่อไอเสียก็จะยกสูงขึ้นมาเท่ๆแบบนี้เลยดูฟรึบขึ้นมาร้อนไหมโดนขาไหมคนขี่ไม่โดน แต่คนซ้อนไม่แน่นะครับ เพราะว่ารถของ Cub House เนี่ยเขาดีไซน์มาสำหรับการใช้การโดยสารขับขี่คนเดียวเป็นหลักก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการดีไซน์เผื่อสำหรับคนซ้อน เพราะว่า ซี ที หนึ่งสองห้า เนี่ยคุณจะได้ rack ใหญ่แบบนี้เลย ติดอะไรก็ได้โหลดสูงสุดก็คือ ยี่สิบ กิโลกรัม จะติดเบาะเพิ่มให้คนซ้อน จะติดถังไม้ จะติดลังพิลิแกน จะติดกระติก ลังน้ำแข็งใส่เครื่องดื่ม เอาเลย เต็มที่เบาะนั่งนะครับ เบาะหนังโลโก้ Honda ขนาดใหญ่แบบนี้โช้คหลังเนี่ยจะเป็นโช้คคู่ซ้ายขวา ซึ่งปรับค่าสปริง preload ได้ ดิสหลังเป็นดิสเดี่ยว Nissin คาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยว ไม่มี เอ บี เอส ที่ด้านหลัง ล้อเป็นล้อซีลวดนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ ระบบไฟเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด ผมชอบดีไซน์ไฟท้ายของ ซี ที หนึ่งสองห้า นะ เท่ดี เท่ดี บังโคลนก็จะมีกันดีดที่เป็นพลาสติกเสริมขึ้นมาจุดนี้อีก อุ้ยหัวจะโขก มาดูกันที่ตัวแฮนด์นะครับ ลักษณะก็จะเหมือนกับ Monkey เลยคือยกสูงขึ้นมา แต่สูงกว่า แล้วก็เป็นสีดำต่างกันนะ Monkey จะเน้นที่โครเมียมใช่ไหมเน้นความโดดเด่น ซี ที จะเน้นแบบแข็งแกร่งแข็งแกร่ง ดูแบบพร้อมลุยพร้อมใช้งานนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ เช่นเดียวกับโคมไฟหน้าเลยคือเรือนไมล์ที่เป็นสีดำมันไม่มีบอกเกียร์ อันนี้คือข้อเสียข้อหนึ่งเลย มันไม่มีตำแหน่งบอกเกียร์ให้นะครับ ก็เวลาขี่ก็ต้องนับเกียร์กันดีๆ เพราะมันเป็นเกียร์วน กระจกมองข้างเป็นสีดำด้านนะ ไม่ใช่ดำเงา เป็นสีดำด้านดูแลง่ายนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ว่า เอ๊ะ มันลุยได้แค่ไหน ลุยน้ำท่วมไหวหรือเปล่า โอ้โห คุณ นี่ ไอ ดี อยู่นี่ คือลุยได้ถึงไหน ลุยได้ถึงเนี้ย น้ำถึงเนี้ยลุยได้เลยก็คือประมาณเกือบเอวอะน้ำเกือบเอว ลุยได้เลย สอง รุ่นนี้ทั้ง Monkey กับ ซี ที หนึ่งสองห้า เป็น สอง รุ่นที่มีถังน้ำมันที่ใหญ่ ตัว Monkey เนี่ย เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถังน้ำมัน ห้าจุดหก ลิตร ส่วน ซี ที หนึ่งสองห้า เนี่ยจะได้ถังน้ำมัน ห้าจุดสี่ ลิตร คันนี้ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จะต่างกับ ซี หนึ่งสองห้า นะ คันนั้นเน้นทรงแต่ว่าถังน้ำมันเล็กนะครับ อ่ะ เราไปดู สอง สีนี้กันก่อน ก่อนที่จะไปดูตัว ซี หนึ่งสองห้า กัน อันนี้เป็นสีแดงก็จะมีมาตั้งแต่รุ่นเก่าแล้ว โดดเด่นเลยเห็นไหมพอเป็น ซี ที สีมันชัด มันไม่เหมือน Monkey ตัวใหม่ที่สีมันแบบสีมันไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ มีตัว center stand ให้ครบ สีนี้สวยนะ สีนี้สวยเป็นแบบบลอนด์อะสวยเลย โดดเด่นดูแพงดูพรีเมียมมากแต่ มันสวยนะ แต่คงไม่ใช่สีที่ผมจะซื้อ ถ้าผมจะซื้อเนี่ยอาจจะเป็นทางสีเขียว camo มากกว่า หรือเท่าสีที่ผมชอบเนี่ยผมชอบสีแดง สีแดงมันก็เด่นดีนี่นะครับ เกียร์วนสี่ speed แบบนี้ rack ท้ายคันเขียวเนี่ยจะเป็นคันเดียวที่ได้ rack ท้ายตามสีรถนะ สีบรอนซ์กับสีแดงเนี่ย rack ท้ายจะเป็นสีดำนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย ไม่ต่างกัน เอาละเดี๋ยวเราไปดูคันสุดท้ายของเราสำหรับหนุ่มหล่อสุขุมที่ชอบความโดดเด่นสำหรับชีวิตคนเมืองครับ คันที่สีโดดเด่นที่สุดของ ซี หนึ่งสองห้า ก็ต้องคันนี้นะครับ เป็นแบบเทาดำและเป็นสีด้านด้วย แล้วเบาะแดง คันนี้น่าจะเคยเห็นกันมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง แล้วมั้ง แต่ว่า สองพันยี่สิบสาม แล้วก็อ่ะดูกันซะหน่อย โช้คหน้า telescopic นะครับ ดิสเบรกด้านหน้า คาลิเปอร์สูบเดี่ยว เนี่ยตรงนี้ต่างกันไปแล้ว ต่างกันไปจาก สอง รุ่นเมื่อสักครู่แล้วล้อเป็นล้อแม็ก ข้างหน้าเนี่ย สิบเจ็ด สวย สีมันแบบสวยแล้วก็ตัดแดง โคมไฟหน้าเป็นโคม แอล อี ดี จะขนาดเล็กกว่าทั้งสองรุ่นเมื่อสักครู่เลยนะแล้วก็จะมีท้ายด้านหน้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว ซี หนึ่งสองห้า ของเขาแบบนี้โลโก้ Super Cub เป็นโครเมียม นี่เขาเรียกว่าบังลมหน้าอย่างกับทักซิโดสูท ใส่แล้วบอกเอกลักษณ์ของความเป็นตัวคุณได้เลยว่า แตกต่างไปจากคนอื่นนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ ซ้ายขวาถังน้ำมันแค่ สาม ลิตรกว่าๆนะครับ สามจุดเจ็ด ลิตร เกียร์วน แปดหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทสำหรับคันนี้ นี่ส่วนควบของเขาก็จะดูแบบเน้นความคล่องตัวสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ โดดเด่นดีไซน์ของเรือนไมล์ก็จะแตกต่างไปจากรุ่นอื่น วัดความเร็วยังเป็นเข็มอยู่เลย ข้อมูลแบบดิจิตอล กุญแจเป็นกุญแจ smart key นะครับ รุ่นเดียวเลยที่คุณจะได้ เตาแก๊สในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ราคาก็ดุดันเกือบ เก้าหมื่น โลโก้ Honda Mark ที่เป็นแบบคลาสสิกนะครับ กระจกเนี่ยจะเหมือน Monkey คือได้เป็นโครเมียม เพราะคันนี้จะเน้นไปที่ความหรูหราของเขา คันนี้สีเครื่องเนี่ยก็จะล้อไปกับสี body ของตัวรถเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกสองสี สีเครื่องของเขาจะเป็นสีเงินปกติ จะมีแค่สีนี้นะครับ ที่จะได้เป็นเครื่องที่เป็นสีเทาดำ center stand มีเรียบร้อย เบาะแดงโลโก้ Super Cub สีแดง <laughs> เบาะมันแดงสดจริงๆ ซื้อ ซี หนึ่งสองห้า ตัวแรกไม่ได้เบาะหลังนะครับ ต้องไปติดตั้งเพิ่มเอาเอง มาตัวนี้แหละที่จะได้เบาะหลังเพิ่มเข้ามา ไฟเลี้ยว แอล อี ดี โช้คด้านหลังจะปรับไม่ได้เหมือนของ ซี ที นะครับ integrate มาแบบนี้เลย ล้อแม็กด้านหลังก็จะเป็น สิบเจ็ด นิ้ว แปดสิบทับเก้าสิบ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ดูแข็งแรงกว่าตอน ซี หนึ่งสองห้า ตัวเก่าที่แบบไปซื้อข้างนอกใส่อะดูดิ ดูดีเลยดูดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ มีที่ติดป้ายทะเบียนแล้วก็ไฟส่องสว่าง ท่อไอเสียบังท่อยาวมาก อันนี้เท่มากจริง สีนี้นะ เท่มากจริง ส่วนอีกสองสีนะครับ ก็จะเป็นแบบในโทน two-tone คันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเทา เทาแต่ก็ไม่ใช่แบบเทา Sonic Grey เทาแบบเทาแลมโบนะ เป็นเทาที่ออกไปทางโซนฟ้าฟ้าหน่อยนะครับ แล้วก็ขาวก็จะเป็นขาวครีม ขาวก็จะเป็นขอขาวครีม ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กแบบสี two-tone แต่ตรงกลางจะเป็นเทาดำ ไม่มี เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ที่บอกไปก็คือเครื่อง พอเป็นคันที่ไม่ใช่สีเทาด้านเมื่อสักครู่เนี่ย เครื่องก็จะเป็นเห็นไหมเป็นสีเงินปกติแบบนี้และบังโซ่ด้วย เมื่อกี้เขาจะเป็นเทาดำไปหมดทั้งคันเลยใช่ไหมเนี่ยและสีก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้ เบาะนั่งสี two-tone สีนี้ก็สวย นี่บังท่อก็จะได้บังท่อโครเมียมนะครับ นี่ดูตรงนี้ไว้ตรงนี้ก็ไม่เหมือนกัน ไปดูคันนู้นสีแดงก็จะเป็นสีแดงแบบ cherry red ตัดกับสีขาวเหลืองแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่คือชิ้นส่วนที่ต่างกัน เลือกสีเนี่ยก็บอกสไตล์ของคุณนะ เบาะจะมีลักษณะคล้ายกับตัวสีเทาที่เราให้ชมเมื่อสักครู่นะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะที่ผมเหมือนจะแบบพูดไม่ทัน งับคำไม่ทันเพราะว่าขี่รถมา สี่สิบ นาทีตากแดดแล้วก็มาถ่ายต่อยังไม่ได้กินน้ำสักหยดเลย นี่คือในส่วนของ ซี หนึ่งสองห้า หรือว่า Super Cub ที่มีจำหน่ายทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ โอ้โห ดูเหงื่อดิอ่ะย้ำราคาจำหน่ายกันอีกสักทีแล้วกันนะครับสำหรับ Honda Monkey หนึ่งสองห้า เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ซี ที หนึ่งสองห้า แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนคันนี้ ซี หนึ่งสองห้า ถึงแม้จะเป็นเครื่องเกียร์ที่เหมือนกับ ซี ที หนึ่งสองห้า แต่ว่าด้วยความพรีเมียมของตัวรถแบบที่พาคุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นะครับ ทุกคนก็จะรู้ว่ามันควรจะต้องแพงกว่า แต่แพงกว่านิดเดียว แปดหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท แต่ได้ถังน้ำมันเล็กสุดเลย สาม ลิตรนะครับ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยถามว่าเป็นรถที่ขี่ดีไหม ถ้าเอาในเรื่องของ performance จริงๆอ่ะคุยกันว่าเป็นรถขี่ดีหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นรถที่ขี่โอเค แต่รถของ CUBHOUSE นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม รุ่นนี้หรือว่า Dax มันไม่ใช่รถที่ขี่เอา performance นะคุณผู้ชม มันเป็นรถที่ตอบไลฟ์สไตล์ตอบอตัวตนของคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหน คุณเป็นคนสนุก คุณเป็นคนลุยๆ คุณเป็นคนเนี้ยบนะครับ หรือคุณเป็นคน อ้อนๆ แบบ Dax หนึ่งสองห้าอย่างเงี้ย รถแต่ละคันแต่ละรุ่นก็จะตอบโจทย์ลักษณะนิสัยของคุณผู้ชมที่แตกต่างกันนะถามว่าขี่ใช้ได้ไหมขี่โอเค ใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหา มีความคล่องตัวในการใช้งานในเมืองสูงนะครับ และแต่ละคันก็มีอะไหล่แต่งที่คุณผู้ชมสามารถปรับเป็นอย่างที่คุณผู้ชมชอบได้ อย่างเช่น ยกแฮนด์ขึ้น เปลี่ยนโช้คหลังให้นุ่มขึ้น เปลี่ยนโช้คหลังให้สปอร์ตขึ้น หรือว่าทดสเตอร์ให้วิ่งขึ้นทำเครื่องจูนต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยทั้ง สาม รุ่นนะครับ ถ้าอยากดูคันจริงเชิญได้ที่ CUBHOUSE เลยรุ่นที่รอนานที่สุดตอนนี้คือ Dax หนึ่งสองห้า โอ้โห รอมา ห้า เดือนแล้วยังไม่ได้รถเลยนะครับ ก็ยังเป็นคันที่ยังไม่เคยพาไปดูคันจริงด้วยเหมือนกัน ไว้มีโอกาส วันนี้ไม่มี วันนี้มีแค่ สาม รุ่นนะครับ คงได้พาไปชมกันสำหรับ Dax หนึ่งสองห้า คุณผู้ชมที่ใช้รถของ CUBHOUSE อยู่นะครับ เหมือนผมที่เป็นลูกค้า Monkey หนึ่งสองห้า เนี่ย ชอบหรือไม่ชอบอะไร มีส่วนไหนที่รู้สึกว่าอยากคอมเมนต์ อยากจะ เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆท่านอื่นที่กำลังสนใจเนี่ยก็ฝากเอาไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยวันนี้ลาไปก่อนครับขอกินน้ำสักอึกก่อนไม่ไหวแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ